สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวที่มาแชร์ประสบการณ์เรื่องราวสตอรี่ความรักนะคะ ให้ได้ทราบขอบคุณมากๆจากใจนะคะ แล้วก็อยากให้ไพ่ยิปซีนะคะ เป็น guideline แล้วก็เป็นพลังงาน energy นะคะ ส่งพลังงานส่ง กำลังใจดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็เป็น guideline นะคะ ให้ไพ่ยิปซีตอบคำถามภายในใจนะคะ ว่ามันจะเป็นไปได้หรือไม่ได้เนาะ topic ของเช้าวันนี้นะคะ เราจะมาเล่น topic ที่ว่า ข้อความจากคนที่คุณรอคอยนะคะ เรามาดูกันซิข้อความจากคนที่คุณรอคอยนะคะสามปุกปุยนะคะ ปุกปุยที่หนึ่ง สอง สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม ทำสมาธิให้นิ่งนะคะ ดึงดูดที่กองใดเลือกกองนั้นนะ เริ่ม สวัสดีค่ะ คนที่เลือกปุกปุยที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเรา ข้อความจากคนที่คุณรอคอย มาดูซิคืออะไรนะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอต สื่อถึงคนกองที่ หนึ่งค่ะ หนึ่งดาบนะคะ อืม ไพ่สวยงาม หนึ่งเหรียญนะคะ Two of Cups <laughs> ไพ่สวย Two of Cups อืม แปดเหรียญ Devil เจ็ดดาบ เขาอยากชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อยากชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์ อยากขอโอกาสการเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ เขาชื่นชอบคุณมากๆนะคะ เขาหลงเสน่ห์คุณมากๆเลย เขาคิดว่าคือคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ เขาคิดว่าคุณคือคนที่เขาอยาก สร้างครอบครัวสร้างชีวิตด้วยสร้างความรักด้วย มันเป็นการที่เหมือนมีความรู้สึกว่าตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอนะคะ รู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่ตั้งแต่ครั้งแรก เป็นคนที่อยากแต่งงานด้วยตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ เป็นคนที่มีความเหมือนกัน แต่มีความแตกต่างกันมากเหลือเกินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแตกต่างในเรื่องของอายุ เขาอาจจะอายุแก่กว่าคุณนะคะ สิบกว่าปีขึ้นไป หรือคุณอายุน้อยกว่าเขา สิบกว่าปีก็ได้ เป็นคนที่ เป็นคนที่ผ่านการแต่งงานมาแล้ว พ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ เขาเป็นคนนิ่งๆเงียบๆนะคะ เป็นคนตรงๆชัดเจน เป็นคน จริงจังนะคะ เป็นคนที่แบบพร้อมที่จะเทคแคร์ดูแลใครสักคนหนึ่ง พร้อมที่จะแต่งงานกับใครสักคนหนึ่ง นะคะ อาจจะเป็นใครคนสุดท้ายของ อ่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะ เป็นรักครั้งสุดท้าย เป็นการแต่งงาน พร้อมแต่งงาน พร้อมมีครอบครัว พร้อมดูแลใครสักคนหนึ่ง พร้อมเป็นพ่อนะคะ ของลูกน้อย <laughs> พร้อมเป็นพ่อคนแล้วนะคะ ธาตุลมธาตุน้ำก็ได้ค่ะ คนนี้นะคะ มีประสบการณ์เรื่องราวผ่านชีวิตเยอะแยะมากมายเหลือเกินแล้วนะคะ หรือคุณก็ได้นะ ทำงานเก่งขยันนะคะ ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมา เยอะแยะพร้อมที่จะ support นะคะ คุณทุกอย่างเลยทีเดียวนะคะ จะมา support ดูแลคุณไม่ให้คุณต้องร้องขอหรือว่าเดือดร้อนอะไรเลยทีเดียวนะ เป็นคนที่ถ้าไม่ได้มีเงินมากมายอะไร ก็พร้อมที่จะหาให้คุณมาได้เหมือนกันนะคะ พร้อมที่จะดูแล Devil เจ็ดดาบนะคะ มันเป็นความรู้สึกของก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีเรื่องมีราวอะไรกับคุณที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นอุปสรรคหรือว่าเสียใจหรือว่ามี การทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องนะคะ หรือว่า ไม่ทำให้คุณไม่เข้าใจในตัวตนของเขานะคะ เขาอยากที่จะติดต่อสื่อสารพูดคุย นะคะ อยากติดต่อสื่อสารพูดคุย อยากเคลียร์ปัญหา อยากชัดเจนเรื่องความสัมพันธ์ อยากขอโอกาสการพัฒนาความสัมพันธ์ การ offer อะไรบางสิ่งบางอย่าง เขา เขายังเหมือนเดิมนะคะ เขาเป็นคนนิ่งๆ เรื่อยๆ เฉยๆ <laughs> เหมือนเดิม ลุคผู้ใหญ่ ลุคแบบว่าไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะ เป็นคนทำงานหนัก เป็นคนจริงจังนะคะ มุ่งมั่นอยู่กับงาน มุ่งมั่นอยู่กับสิ่งที่ตัวเองเป็นนี่แหละ คือใจจดจ่อในเรื่องของความสัมพันธ์นี่แหละว่าอยากจะไป แต่อาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรแบบนี้ แสดงออกเป็นบางครั้ง แนวแบบผู้ใหญ่นะคะ ชัดเจน คือพูดแบบ อะไรที่มันสำคัญในชีวิตพูดออกไปแล้ว แล้วก็จะไม่พูดอะไรซ้ำซากหรือว่าเดิมๆนะคะ พูดไปแบบชัดเจนแล้วเป็น เป็นคำที่ เป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องของอนาคตจริงๆนะคะ ก็จะเป็นคนแบบนั้น เป็นคนที่ไม่พูดอะไรเดิมๆอะไรแบบนี้ค่ะ นิ่งๆ เงียบๆ ไม่พูดอะไรเหมือนเดิม ไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่ก็ได้นะคะ เขาอยากที่จะพูดคุยและติดต่อสื่อสารจากคุณมากๆเลยนะคะ Devil มันเป็นอะไรที่หลงไหลก็ได้ คือหลงไหลคุณยังหลงเสน่ห์ยังชอบคุณอยากไปต่อเรื่องของความสัมพันธ์ Devil เป็นอุปสรรคก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เจ็ดดาบก็อย่างที่บอกใครบางคนก่อนหน้านี้อาจจะมี ใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำให้เขาไม่เข้าใจกัน หรือว่าทำอะไรให้มันมีปัญหาระหว่างกันเกิดขึ้นนะคะ เลยเป็นการรู้สึกว่าอยากที่จะกลับมาขอโอกาสการเริ่มต้นใหม่นะคะ การ ชัดเจนการเคลียร์ความรู้สึกเคลียร์ความสัมพันธ์นะคะ การขอโอกาสไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ยังคงตั้งหน้าตั้งตารอ รอที่จะได้มาเจอ รอที่จะได้พูดคุยได้เคลียร์ได้ชัดเจนการขอโอกาสการเริ่มต้นนะคะ เขาคิดถึงคุณมากๆ คิดว่าคือคือคุณคือคนที่ เขาอยากที่จะไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ เขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ ถ้าคุณกับเขามีความรู้สึกว่า ตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ รู้สึกว่าเขาคือคนที่ใช่ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเลย มีความเหมือนแต่มีความแตกต่าง นะคะ มีความอบอุ่นอยู่ภายในหัวใจ เวลาที่อยู่กับเขา เวลาที่ใกล้เขา อบอุ่นแล้วก็ปลอดภัย มีความสุขมากๆกับคนคนนี้นะคะ มันรู้สึกอะไรแปลกๆนะคะ แต่มันเหมือนกับเหมือนอาจจะเป็นคู่ทวินเฟลมก็ได้ที่รู้สึกว่าเหมือนต้องมีอะไรมา พิสูจน์ใจนะคะ ซึ่งกันและกัน พิสูจน์การกระทำ พิสูจน์ความรู้สึกการเกิดขึ้นนะคะ มันเหมือนเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณ หรือว่าเป็นคู่ในอดีตชาติของคุณที่ที่ได้มาเจอกันในชาตินี้ ที่กลับมาเจอกันในชาตินี้ เป็น passion ของแรงดึงดูดนะคะ ทำให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน เป็น destiny เลยทีเดียว เป็นทำให้ความรู้สึกว่า เอ่อ มันเหมือนเป็นความรู้สึกของคู่กันนะคะ เนื้อคู่หรือว่า soulmate อะไรอยู่ตรงนั้น คุณจะมีความรู้สึกอย่างที่ไม่เคยรู้สึกอะไรมาก่อนนะคะ กับเขานะ และเขาก็จะรู้สึกแบบนั้นกับคุณเช่นกันนะคะ และเขาก็จะอาจจะบอกคุณตั้งแต่ครั้งแรกว่าคุณคือคนที่ที่ใช่ คุณเป็นคนที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อยาก แต่งงาน อยากเป็น เขาเจอแล้วคนที่ใช่ คนที่ใช่สำหรับเขานะคะ ประมาณนี้ เขาอาจจะมีเวลาไม่นานในการที่จะ take time ศึกษาดูใจกับคุณ เพราะว่าเขาเขาอายุเยอะแล้วก็ได้เนาะ ประมาณนี้นะคะ นี่คือข้อความจากคนที่คุณรอคอยนะคะ เป็นคนที่ พ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ อา อายุห่างคุณสิบกว่าปี หรือคุณอายุน้อยกว่าเขาสิบกว่าปีก็ได้ เป็นคนที่ ทำงานเก่งเป็นผู้ใหญ่ผ่านเรื่องราวอะไรต่างๆมามากมายแล้วนะคะ ในอดีตเรื่องความรักนะ อยากจะชัดเจน อยากจะเคลียร์ปัญหาอะไรกับคุณบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้น อยากขอโอกาสการพัฒนาความสัมพันธ์ การเริ่มต้นใหม่อะไรใหม่ๆ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ เขารู้สึกว่าคุณคือคู่ชีวิตของเขา คนที่เขาอยากที่จะ แต่งงานด้วยนะคะ ประมาณนั้น อยากเคลียร์ปัญหาก่อนนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่ามีปัญหาอุปสรรคอะไรที่จะต้องเคลียร์กันนะคะ ต้องเคลียร์ ต้อง ต้องพูดคุยกัน สื่อสารกันให้ ให้เข้าใจ ทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ แล้วก็ขอโอกาสการพัฒนาความสัมพันธ์กัน สร้างครอบครัว สร้าง relationship เดินหน้าต่อ ไปในทางที่ดี ไปในความสัมพันธ์ที่ดีนะ คนกองที่หนึ่ง ไพ่สวยงามมากๆนะคะ ยังไงฟังไว้เป็นพลังงานและเป็น guideline นะคะทุกคน อยากให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็สมหวังในเรื่องของความรักเร็วๆนะคะ จะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจ support ให้เสมอ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะ ปุกปุยที่สอง กับ topic ของเราค่ะ ข้อความจากคนที่คุณรอคอย มาดูซิเป็นยังไง ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ ธาตุดินนะคะ ธาตุดินก็ได้นะคะ ตัวตนของคุณนะคะ มั่นคงมากๆ มีทุกอย่างพร้อมนะคะ หน้าที่การงานการเงินอยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะ เป็นคนที่อบอุ่นแล้วก็จิตใจดีมากๆนะคะ เก้าถ้วย เขาเป็นคนที่ friendly และดูดีมีเสน่ห์มากๆ <laughs> เป็นคนช่างพูดช่างจา น่ารัก อ้อล้อ คือมีความ มีความที่แบบอยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเองเหมือนกันนะคะ มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงิน ขาดอย่างเดียวคือความรักนะคะ การมีครอบครัว การแต่งงาน เขาเป็นคน friendly มาก เป็นคนมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะคะ คุณก็เป็นคนที่นิ่งเงียบ แล้วก็มั่นคง สุขุมใจเย็นนะคะ อ่า มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเอง มี private มี อ่า พื้นที่ความสุขของตัวเองนะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวมากๆ รักใครก็รักยาก แต่รักเดียว ถ้ามีรักก็คือรักเดียวมั่นคงนะคะ ในเรื่องของความรักความรู้สึกมากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เขาอาจจะเป็นเขาเป็นธาตุไฟก็ได้นะคะ เป็นธาตุไฟ เป็นระดับผู้นำระดับหัวหน้าระดับ ซี อี โอ นะคะ ธาตุไฟทำงานเก่งนะคะ ระดับผู้นำ ซี อี โอ ระดับผู้บริหารหัวหน้ามีทุกอย่างพร้อมแล้วเก้าถ้วยนะคะ เป็นคนมุ่งมั่นและจริงจังมากๆ ตรงๆชัดเจน พูดจริงทำจริงนะคะ ไม่ชอบความ ไม่ยุติธรรมนะคะ ชอบอะไรที่มันตรงๆแล้วก็ชัดเจนแล้วก็เคลียร์นะคะ เขาบุคลิกนึงอาจจะเป็นคนที่ ขึงขังจริงจังมากๆนะคะ อีโก้มีความ proud ในหน้าที่ มากๆ ดุดันนะคะ ประมาณนี้ แต่อีกภายในใจอีกภายใน ตัวตนอีกคนนึงอาจจะเป็นคนที่ friendly และดูเสน่ห์ดูดีมีเสน่ห์มากๆ อาจจะเป็นคนที่แบบรักสนุก รักอิสระ รักอิสรภาพนะคะ รักการเดินทางนะคะ ชอบธรรมชาติอะไรแบบนี้ แต่เป็นคนที่ ชัดเจนในเรื่องของ ความรู้สึกของตัวเอง ชัดเจนในหน้าที่การงานทุกอย่างชัดเจนนะคะ อาจจะมีสองบุคลิกก็ได้นะคะ อืม คนคนนี้ถ้าพูดจริงก็คือทำจริงนะคะ ถ้ายังไม่พูดก็ยังไม่ทำอะไร นะคะ จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ มีการทัศนคติที่ไกล นักธุรกิจเนาะ มุมมองอะไรที่มันกว้างไกลออกไปนะคะ ธาตุลมธาตุน้ำได้ ธาตุดินได้ ธาตุไฟได้ ได้ทุกธาตุเลยนะคะ อืม เขาเหมือนกับว่าเขารอคอยนะคะ มันจะมีการปรับในเรื่องของความรู้สึก การรอคอยการทิ้งระยะห่างออกไปใช่ไหม การรอคอยการกลับมาที่จะได้ อ่า เป็นผู้ใหญ่จิตใจดีมากๆนะคะ เขาจะนำความโรแมนติกแล้วก็ความรักมาให้คุณ เขาอยากเริ่มต้นในความสัมพันธ์กับคุณนะคะ The Moon มันเป็นความรู้สึกอึดอัด นะคะ อึดอัดมากๆอยู่ตรงนี้นะคะ มันยังมีเรื่องมีปัญหาอะไรที่ต้องเคลียร์กัน นะคะ คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารอย่างกับเขาอย่างกระทันหันก็ได้ ไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมีอะไรที่มัน ขุ่นข้องหมองใจ มีอะไรคืออึดอัด ความรู้สึกมัวหมอง ความรู้สึก ขุ่นข้องหมองใจ ประเด็นบางอย่าง บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่า ไม่เข้าใจกันหรือเปล่านะคะ หรือมีการนิ่งเงียบ หรือมีการ เอ่อ ไม่คุยกัน หรือว่าแค่ keep in touch กันเฉยๆ เหมือนกับรอคอยการได้มาเจอกัน เขาอยากจะเดินทางมาเจอกับคุณมากๆนะคะ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วกระทันหันที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัวเลยทีเดียวนะคะ อืม การกลับมานะคะ การกลับมา อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวเลยทีเดียวนะคะ The Death มันเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว นะคะ คุณอาจจะไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้นก็ได้บางสิ่งบางอย่าง นะคะ เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะมอบความรักความโรแมนติกให้กับคุณ การเดินหน้าความสัมพันธ์ไปทางที่ดี ความรู้สึกเกิดใหม่อยู่ตรงนี้นะคะ อืม เรามาดูอีกหนึ่งใบ The Death ทำไมต้องเป็น The Death อืม เขาจะกลับมา เป็นผู้ให้คุณเป็นผู้ดูแลแล้วก็ take care คุณนะคะ เพราะว่า อย่างที่บอกว่าเขามีความเป็นผู้นำสูงนะคะ พร้อมที่จะมีความรัก นะคะ แล้วก็ตอนนี้เหมือนกับเขารู้สึกว่าความอึดอัดภายในใจของเขาอะ มัน อยากที่จะ เดินหน้าไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าแปดไม้เท้ามันเป็นอะไรที่รวดเร็วกระทันหัน การพูดคุยการติดต่อการเดินหน้า ความสัมพันธ์ไปทางที่ดี The Death การกลับมาเห็นไหมคะ มันจบไปแล้วแต่มันยังไม่จบ มันได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เขาจะมาเป็นผู้ให้นะคะ เหมือนกับเป็นความรู้สึกของเป็น คนที่จิตใจดีมากๆนะคะ เป็นผู้ให้ให้อย่างไม่หวังผลตอบแทน เขาอยากจะเป็นคนที่ดูแลแล้วก็ take care คุณนะคะ อยากที่จะเดินหน้าไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ มอบความแบบความรู้สึกอบอุ่นภายในใจนะคะ เขารู้สึกว่าคุณอบอุ่นแล้วก็อ่อนโยนมากๆ มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงินนะคะ เป็นคนที่มั่นคง เป็นคนที่มี โลกส่วนตัว มีอะไร private ของตัวเองสูง คุณมีตัวตนที่แสดงให้เขาเห็นอย่างชัดเจนเลยทีเดียว คิดว่าเขารู้สึกถึงตัวตนของคุณได้อย่างชัดเจนว่าคุณเป็นแบบไหน ว่าคุณนิสัยยังไง ตัวตนของคุณจริงๆเป็นยังไงนะคะ และเขาก็ดูคุณออก เพราะฉะนั้นเขาอยากที่จะเดินทางนะคะ มามอบความรัก ความโรแมนติกให้กับคุณ การสร้างความสัมพันธ์ไปในทางที่ดี การพัฒนาความสัมพันธ์ การ take care การดูแล การได้กลับมานะคะ เพราะว่ามันเป็นรู้สึกความรู้สึกอึดอัด หรือว่าความรู้สึก ขุ่นข้องหมองใจ เรื่องบางเรื่องอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่รู้ว่าคุณมีปัญหาอะไรกันนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่มัน ถอยห่างกันไปอยู่ตอนนี้นะคะ ดูใจดูความรู้สึกซึ่งกันและกันอยู่ มันจะได้กลับมานะคะ อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว มันจะรวดเร็วอย่างกระทันหันมากๆ หรือว่ามันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆ คุณอาจจะไม่เคย ได้ คาดคิดคาดฝัน หรือว่าช่วงเวลาจังหวะอะไร บางสิ่งบางอย่างทำให้รู้สึกว่ามันรวดเร็วนะคะ การกลับมาครั้งนี้อาจจะเป็นอะไรที่พัฒนาความสัมพันธ์กันอย่างรวดเร็วก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาเหมือนกับเขารอคอยอย่าง อย่างใจเย็น รอคอยอย่างนิ่งมากๆนะคะ แต่ก็มีความแบบ คืออยากไปต่อเรื่องของความสัมพันธ์มากๆแล้ว อยากกลับมาอยากที่จะได้พูดคุยได้สื่อสารหรือได้เคลียร์อะไรกันบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ มันมีความอึดอัดอยู่ตรงนี้ ความคิดถึงคุณอยู่ตรงนี้ค่ะ นะคะ อยากไปต่อในเรื่องความสัมพันธ์ นี่คือข้อความจากคนที่คุณรอคอย คนที่เป็นธาตุไฟ ธาตุดิน ธาตุลม ธาตุน้ำได้ เป็นคนที่ความมีความเป็นผู้นำนะคะ อบอุ่น จิตใจดี มีความ โรแมนติกนะคะ ในตัว แต่มีความเป็นคนที่มีความทำงานเก่ง มีความเป็นผู้นำผู้บริหารนะคะ เป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานการเงินดีพร้อม พร้อม support พร้อมดูแล เป็นคน friendly และดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้เขาก็ แฮปปี้กับชีวิตโสดของเขามากๆ ไม่ได้มีใครนะคะ คือไม่ได้มีใครให้ commitment นะคะ อยู่คนเดียวมีความสุข ได้ด้วยตัวเองมีความสุขมากๆนะคะ คือถ้ามีคนเข้ามาให้เขาเจ็บปวดเสียใจเขาก็ ไม่เอาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอยู่คนเดียวมันมีความสุขดีอยู่แล้วนะคะ คนคนนี้ตัวตนเขาชัดเจน เขามีความสุขด้วยตัวเอง happy กับชีวิตโสด happy กับหน้าที่การงานการเงินของเขานะคะ ก็เขามองหาคนที่จริงจัง นะคะ มั่นคงแล้วก็ชัดเจนจริงๆ ไม่ทำให้เขาเจ็บปวดหรือไม่ให้เขาเสียใจ เพราะฉะนั้นเขามองเห็นคุณว่าคุณคือคนที่ใช่นะคะ คุณคือคนที่เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์ด้วย เพราะว่าตัวตนของคุณมั่นคงรักเดียวใจเดียวนะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมนะคะ เขาก็เลยอยากที่จะ ได้ กลับมาหรือว่าได้มาพูดคุยแล้วก็ได้เดินหน้าในความสัมพันธ์ อยากเป็นคนที่ดูแล support take care คุณนั่นเอง คนกองที่สองไพ่สวยงาม <laughs> ยังไงก็ฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็เป็น guideline นะคะทุกคน อยากให้ทุกคนมีความสุขนะ แล้วก็สมหวังในเรื่องของความรัก เร็วๆนะคะ จะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจ support ให้เสมอ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกปุกปุยที่สามนะ กับ topic ของเราค่ะ ข้อความจากคนที่คุณรอคอยมาดูซิ คืออะไรนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอต สื่อถึงคนกองที่สาม ปุกปุยที่สามนะคะ สามไม้เท้า คนทางไกลนะคะ อืม มุ่งมั่นและจริงจังมากๆเลยนะคะ ไม่ได้มาเล่นๆด้วยนะ มองไปยังอนาคตไม่ได้มาเล่นๆค่ะ เป็นการรอคอย สองเหรียญนะคะ มันเป็นความรู้สึกมีแรงดึงดูด มี เข้าหากันนะคะ เป็น infinity เป็นความรู้สึก รอคอยแบบ เสน่หามากๆ รอคอยแบบว่า อืม บอกไม่ถูก เป็นการรอคอยแบบอบอุ่น รอคอยแบบมีเสน่ห์ รอคอยแบบมีแรงดึงดูด รอคอยแบบไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไร พร้อมต่อสู้ พร้อมลุย ไม่ยอมแพ้นะคะ ยังคงรอคอยอยู่ตรงนี้ รอคอยวันแล้วก็เวลา รอคอยโอกาส รอคอยจังหวะช่วงดีๆนะคะ จริงจังมุ่งมั่นและชัดเจนมาก ไม่ได้มาเล่นๆเลยนะคะ ตัวตนของเขา โอ้ The Sun เขาอยากไปต่อในเรื่องความสัมพันธ์ เพราะนั้นเขาอดใจคอย อดทนรอคอยใจเย็นได้อยู่มากๆตรงนี้ คนที่เป็นธาตุลมธาตุน้ำได้นะคะ คนที่เป็นคนทางไกล นะคะ คนคนนี้เป็นนักสู้ นัก นักสู้อบอุ่นจิตใจดีด้วยเป็นผู้ใหญ่นะคะ มีความโรแมนติกในตัวนะคะ เขาเฝ้ารอคอยนะคะ การได้เดินทางมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ <laughs> Devil กับสองเหรียญมันเป็นความรู้สึกเสน่หามากๆนะคะ ไม่ต้องกลัว โอ้ การกลับมาอีกครั้งหนึ่ง อืม การกลับมาของความรู้สึกของ การได้เป็นอิสระ นะคะ อีกครั้งหนึ่ง เหมือนเขารอคอยการได้ อ่า ได้กลับมา The Fool The Fool ในที่นี้มันเหมือนกับความรู้สึก อ๋อ เข้าใจ เจ็ดไม้เท้า บอกเลยว่าเขายังคงมั่นคงนะคะ มั่นคง รักษาความรู้สึก รักษา ความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่นะคะ อยู่ในใจของเขานะคะ ยังคงต้องการรอคอยการได้เดินทาง การได้กลับมา หาคุณนะคะ อยากกลับมา อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ พัฒนาความสัมพันธ์ เขารอคอยการเป็นอิสระอยู่นะคะ อะไรก็ตามที่มันเป็นอุปสรรคอยู่ตอนนี้ Devil The Death เป็นการ transform กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ การมีความสุข การได้เป็นอิสระ การเดินทางนะคะ การได้ยังคงที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ ยังคงมุ่งมั่นและตั้งใจมากๆ ยังคงสู้ ยังคงรอคอย ยังไม่ยอมแพ้นะคะ ยังคงมุ่งหน้าอย่างจริงจัง ตั้งหน้าตั้งตารออย่างจริงจังนะคะ ไม่ได้มาเล่นๆ สองเหรียญมันเป็นแรงดึงดูดที่ทำให้เขา มันทำให้รู้สึกว่า ดึงเขานะคะ อย่างที่ต้องการมาหาคุณ นะคะ ดึงเขาที่จะต้องการเข้ามาหาคุณมากๆอยู่ตรงนี้ มันเป็นอะไรที่ ที่ถึงมีอุปสรรคยังไงก็คงรอคอยอยู่นะคะ The Sun นะ เป็นการ เป็นอุปสรรคที่รอคอย รอคอยการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่เกิดขึ้น มากๆ อยากที่จะเหมือนกับมอบความรักความอบอุ่นความรู้สึกดีให้กับคุณอยู่ตรงนี้ นะคะ ยังไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆก็ตาม Devil มันเป็นอุปสรรคอะไรก็ได้อย่างที่บอกนะคะ แล้วก็สองเหรียญมันเป็น มันเป็นเสน่ห์ ความหลงไหลเสน่หา ความมีเสน่ห์ ความหลงเสน่ห์ ความคลั่งไคล้ของความรู้สึก คนที่อยากที่จะต้องการที่จะมาก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ การ crazy การหลงไหลในเรื่องของการเดินทางมาหาการหลงเสน่ห์ใครสักคนหนึ่งอยู่ตรงนี้ แต่ Devil นี้ก็เป็นอุปสรรค ก็ได้นะคะ อุปสรรคในเรื่องของรักสามเศร้าหรือปัญหาอะไรก็ได้นะคะ ที่มันเกิดขึ้นมันได้หลายอย่างนะคะ ถ้า เขามีความรู้สึกว่าจริงจัง มุ่งมั่นมากๆ ไม่ได้มาเล่นๆแล้วนะตอนนี้ มันเป็นแรงดึงดูดว่า passion ที่เขายังคงต่อสู้อุปสรรคนะคะ ไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้พร้อมลุยอย่างเดียว พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นความรู้สึกความรักครั้งใหม่เกิดขึ้น การได้มอบความรักความโรแมนติกให้คุณ อยู่ตรงนี้ แต่ถ้าอุปสรรคนั้น นะคะ มันได้มีอุปสรรคเกิดขึ้น มันได้มีอุปสรรคที่มันได้จบลงไป แต่มันยังไม่จบ มันจะกลับมา กลับมาเพื่อที่จะมีความสุขกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะได้เดินทาง มีความสุข มีการโลดแล่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วก็ยังคงมั่นใจที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ รักษาความรู้สึกความสุข ความคิดถึงคุณ ยังคิดถึงคุณอยู่ตรงนี้นะคะ คิดถึงคุณมากๆนะคะ ยังคง คุณยังคงตราตรึงในหัวใจของเขามากๆนะคะ ยังคงคิดถึงนะคะ ยังคงอยากที่จะไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ มันจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆ อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในอนาคต เขายังคงเฝ้ารอ นะคะ ยังคงเฝ้ารออยู่ตรงนี้ อยู่ทุกวันนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ เป็นคนทางไกล อย่างที่บอกรักอิสระแล้วก็รักเดินทาง หรือว่าเขาจะต้องเดินทางมาหาคุณหรือเปล่านะคะ แล้วก็เป็นคนที่ผู้ใหญ่จิตใจดี เป็นคนที่มีความโรแมนติกนะคะ มากๆ ธาตุไฟก็ได้นะคะ ธาตุลมธาตุน้ำก็ได้ เขาเป็นคนที่สู้ชีวิตเหมือนกันนะคะ เป็นนักสู้นักอดทนเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะ อดทนรอคอยนะคะ ผ่านอุปสรรคลุยกับอุปสรรคหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะ ที่มันต้องรอคอย ได้เดินทางได้ ได้เปลี่ยนแปลงได้กลับมาอะไรบางสิ่งบางอย่างมาหาคุณ ได้มั่นคงต่อความสัมพันธ์อยู่ตรงนี้นะคะ ยังมีคุณอยู่ในหัวใจอยู่ตรงนี้เลยนะคะ คิดถึงมีการรอคอยการได้เดินทางกลับมาอย่างจริงจังด้วย ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ <laughs> ถึงแม้จะมีอุปสรรคฉันก็สู้ ฉันรอคอยการได้สู้การอดทนอยู่ตรงนี้นะคะ The Sun ไพ่สวยงามมากๆ เหมือนกับว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปทางที่ดีนะคะ ก็รอดูว่ามันจะเป็นแบบไหนนะคะ ถ้าเขาเข้ามาทำให้รู้สึกว่า มันเปลี่ยนไปนะคะ มันมีความมั่นคง มีความชัดเจนเกิดขึ้น เราก็ไปต่อในเรื่องความสัมพันธ์ได้ แต่ ถ้ามัน เหมือนเดิมนะคะ ถ้ามันมีปัญหาที่ยิ่งใหญ่ มีอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ ถ้ามันเหมือนเดิม เราก็โฟกัสอนาคตดีกว่าเนาะ เพราะว่ายังไงเราก็ ต้องโฟกัส แล้วก็ต้องเจอคนที่ดีกว่าอยู่แล้วนะคะ และนี่คือข้อความจากคนที่คุณรอคอยนะคะ เป็นคนธาตุลมธาตุไฟได้ธาตุน้ำ เป็นคนที่ทางไกลนะคะ ก็ได้ เป็นคนผู้ใหญ่จิตใจดี คนหนึ่งก็ได้นะคะ มีอุปสรรคที่ขวากหนามอยู่นะตอนนี้ รอคอยการได้เดินทาง การได้ กลับมาที่จะมาพูดคุยหรือว่ามา มามีการเริ่มต้นในเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะว่ายังคิดถึงคุณอยู่ตรงนี้นะคะ คิดถึงยังเสน่หา ยังคิดถึงคุณมากๆนะคะ ยังรอคอยการกลับมา เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ไปในทางที่ดีนะคะ คนกองที่สอง ไพ่สวยงามมากๆนะคะ ยังไงก็อ้อคนกองที่สามสิใช่ไหม <laughs> ยังไงก็ฟังไว้เป็น guideline แล้วก็เป็นพลังงานที่ดีนะคะทุกคน อยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สมหวังในเรื่องของความรัก เร็วๆนะคะ จะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจ support ให้เสมอ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ